วันนี้วันอาทิตย์นะคะออฟฟิศปิดไม่รับส่งของค่ะ
ไม่ได้มาให้ส่งของ แต่จะมาเอาของคืน
ของอะไรคะ
พูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยไม่ดีเลยนะ นี่น้องจักรแหลน หรือว่าน้องจักรแหลกันนะ